อันนี้นะ อันนี้นะสาวคนใหม่บ่นี่ หรือว่าจั่งใดนี่
เกิดใหม่บ่ เจ้าก็สิ
สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้อง กราบสวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน กำลังสิ
เจ้าชื่อหยังนางอันนี้
ขึ้นภูขึ้นเขาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
ป๊าด เข็มขัดนักเรียนน่ะนะ ป๊าด เข็มขัดนักเรียนน่ะ รุ่นใดนี่นะ รุ่นนั้นสมัยแต่เข้าโรงเรียนวัดพุ้นใด <laughs> สวัสดีพี่น้อง นักเรียน ป.ถมจ้าพี่น้อง
ลองดูเฮ้ย สาวนักเรียนตำตอน่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ คันแก้มอายดอกไม้ไหม้ สาวนักเรียน ม.ปลาย
ลอง ยังฮักไผบ่ทันได้
ฮ้องคืออยากตายเนาะได้ เบิ่งเข็มขัดนักเรียนแหน่ เกิบนะนะ เกิบนักเรียนคือใส่แบบนั้น
ลูกหยังเฮ้ยมื้อนี้
เอาลูกสาวอัน สาวนักเรียนตำตอ
สิเข้าป่า
ข่อยยอมเจ้านะสาวมื้อนี้
เข้าป่าไปหาอ้อย ผู้ชายเลี้ยงงัวหรือเปล่า
ไปหาเก็บเห็ดลองเบิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ อันนี้คือสาวนักศึกษาจะไปทัศนศึกษาค่ะ
ไปดูว่าเห็ดมันออก
จ้า ยังไง ก็เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เห็ดมันออก เพิ่นก็บ่เคยนะ มาแต่เมียงเหรอ
แม่นเลย
เมียงไหนเล่า เมียงโลนเหรอ
เอื้อยสิกลับวันใด
เอ้ยยังบ่ฮู้ดอกว่าจะกลับวันไหน
อ่ะ ทัศนศึกษายังคือไปทัศนะผู้เดียว คือได้มา คือบ่มาเป็นรถลง
ไปหลายคนมันยาก
เอาคือไปผู้เดียวกับปิ่นมานี่คือก็บ่มีหมู่พวกก็บ่มาบ่
บ่ได้สนค่ะ
เฮ้ย ตูด
ทัศนะผู้เดียว
ตูดเป็นตูด แอวเป็นแอว
พิสูจน์ดังปก
หากว่าสิเอาซาเล้งไป
บ่นะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ โอ้ย แก้มน้องดอกไม้ไหม้
สาวนักเรียนพอสิตายยังบ่ได้กินข้าว ใช่เอ้ย น้องยังเรียนแต่หน้าเฒ่า
ยังขอเงินผู้บ่าวใส ผู้บ่าวใส บ่ทันได้ใบรับรอง
ไปถ่ายทางหน้า
ฝากกุญแจไว้กับพ่อ ยังติดรอวิชาหมอ คันสิบอกว่าฮักน้อง ไปถามพ่อเบิ่งก่อนเด้อ ขอเด้อน้อง ขอนำนี้ เห็นยามใดเดี๋ยวขอเบอร์
จึงให้ไป
อ้ายเกออยู่ทุกวัน งานเรียน อย่าใจร้อนหารักใครก่อนได้งาน พ่อแม่สอนท่องไว้เป็นภูมิคุ้มกัน ให้รักใจทัน คนเคาะ
ประตูใจปอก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 
สาว ม.ปลาย
ยอมอีหลี มื้อนี้ข่อยยอมเจ้าอีหลี พู้น
ปลายบ้านนั่นน่ะ
อันนี้สาวนักเรียน ม.ปลาย
สาว ม.ปลาย ปลายหยังคะ ปลายชีวิตแหละจ้า
สาว ม.ปลายอ้ายฮัก สาว ม.ปลายที่อ้ายฮัก
สาว ม.ปลายใกล้สิได้เผา แต่งตัวเป็นสาวนักศึกษา ไปทัศนศึกษาอยู่ป่า หาเห็ด เพื่อว่าโชคมันสิได้พ้อผู้ชายเลี้ยงงัวอยู่แถวหางไฮ่หางนา
แตงโม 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 แตงโมจินตลามาใหม่
ลูกโตแล้วจ้า ไปรับประทานตกทุกเจ้า
แต่เสียงเห็ดแต่สิโผล่ออกมานะ
พี่น้อง น้าสาวข่อยงามบ่ น้าสาวข่อยงามบ่พู้น
แตงโมตลาดเปลือกดังเด้
คือมืดแท้ คือมืดแท้ บัด เฮ้ย บัดข้างหลังเพราะว่าคนไม่ดีเพราะว่า <laughs> ข้างหน้าผัดเป็นสาวนักเรียน บัดข้างหลังเพราะว่าคนไม่ดี
คนดีไม่มีสิ้นสุด
หัวเด้อะ
คนดีไม่มีสิ้นสุดจ้ะ
เดิน เดินสวยๆ สิจ๊ะ เดินสวยๆ เออ
มิสลาวแลนด์ ยูเคนยา นี่ไอ้งู
บ่ได้ย้านนะ ว้า
อึงเลิงท้องน้องนะอึงเลิง บ่แม่นน้องยังท้อง แต่ว่าน้องนึกกินเลย
เกิดว่า เกิดว่าถืกใจ
โอ้ย แล้วใจเพลงเด้
แต่งใหม่ๆ สดๆ ขึ้นยังบ่ได้
สดๆ ใหม่ๆ เออ นี่แหละป้าดอกเดียวเอง
วันนี้จะไปอิหยังวะ
ทัศนศึกษา
ทัศนศึกษาพี่น้องวันนี้
ป่าเห็ดนะจ๊ะ
ที่ป่าเห็ด
สาวนักศึกษาเพิ่นลงทีบมาตั้งแต่โรงเรียนวัดใดบุ
เห็ด เห็ดหั่นจักมันสิโผล่ขึ้นให้เห็น จักมันสิมุดลงคืน
สาวนักศึกษาลงวัด ลงวัดมาแต่วัดใด เป็นเพราะว่าเพิ่นเป็นนักเรียนวัดเด้ ก็เบิ่งเข็มขัดเพิ่นก็ฮู้ว่ารุ่นใด เฮ้ย เจ้าถ่ายเบิ่งคักๆ เบิ่งเข็มขัด
ใส่ ใส่ ใส่
เข็มขัดสาวนักศึกษานะ
ใส่
พ่อไปสูตรเลขได้เลยนะ เป็นตะเข็บอยู่ได้ เบิ่งเข็มขัดก็เข็บขวางอยู่ได้
สาบ
ไปไปไปพี่น้อง เป็นตาเห็ดมันสิแบบว่าขึ้นมาส้นร้อนอยู่
มาถามว่าสาวนักเรียนตำตอนี่บ่
วันนี้ไปในสาวนักเรียนตำตอพี่น้อง
ยังไงอะ ฮะ มันออกอยู่ยังไงเห็ดนะ
อ๋อ เห็ดมันก็จะออกตามกอไผ่หนามนะจ้า พอดีเธอก็เอาหัวมุดเข้าไปส่องเบิ่งในกอหน่อไม้เลย
เราต้องมุดเข้าไป
จะพา
ใช่แล้ว ไม่ซั่นมันจะไม่เห็นนะ
ใช่ไหม
เราต้องเอาหัวมุดเข้าไป
เธออย่าตั๋วฉันนะ
ฉันจะตั๋วเธอทำไม เธอก็ไม่ได้โง่
เออ จะไม่ให้ตัวตั๋วได้ง่ายๆหรอกนะ
ตั๋วหรอก ฉันจะบอกเขาจะบ้าเหรอ
วันนี้พาคนในเมืองไปหาเห็ดพี่น้อง พาคนในเมืองในนาไปหาเห็ด
สาวทัศนศึกษา
อันนี้ต้นหญ้าเหรอ
ไปทัศนศึกษาจ้ะ
เฮ้ย คนในเมืองถามวันนี้ต้นหญ้าเหรอ
บ้าเหรอ อันนี้ต้นข้าวไง
อ๋อเหรอ ต้นข้าวเป็นอย่างนี้เหรอ
ข้าวที่เกี่ยวไปให้พวกเธอสแต็กนั่นแหละ
เหรอ อันนี้เหรอ
ใช่แล้ว
แต่นี่มันเหมือนต้นหญ้าเลยอะ
แหม มันก็มีผสมปนเปกันนั่นแหละจักนิดหน่อยเนาะ เออ เวลาเขาเก็บเกี่ยวเขาก็ไม่ได้เกี่ยวเอาหญ้านะ เกี่ยวเอาแต่เมล็ดข้าว
จะต้องมาลองเกี่ยวดูเลยแหละ
เธอก็จะโง่ไปกินหญ้าแล้วกันล่ะ
กำลังสิเว้า กำลังสิเว้า แต่หญ้าปน แต่หญ้าปนไปก็จะไปโง่กินละ
และตอนนี้เราก็จะเดินทางมาฮอดป่าเห็ดป่าละมอแล้วนะจ๊ะ สาวนักศึกษาก็นี่แหละจ้ะเธอ ก็จะได้
เมื่อยแล้วบ่
รู้สึกว่า
เคยตากแดดบ้างไหมเนี่ย ขาวให้
ไม่เคยแล้วเนี่ย ดูเลยแสบหมดแล้วเนี่ย
ระวังดำเด้อ
แสบเนื้อแสบ
ไม่ได้ออกไปไหนเหรอ อยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรเหรอ
ไม่ค่ะ
นอนสแต็กกินสแต็กกินอย่างเดียวเหรอ กินแล้วก็ขี้ กินแล้วก็ขี้
เฮ้ย บอกแล้วแน่ ยุงหลายเด้อเฮ้ย
อุ้ยตายแล้ว ยุงกินไม่เข้าหรอก ดูจากสภาพหนังแล้ว รู้จักจะแบบหนังหยาบอยู่
โอ้ย ยุงกินบ่ได้ดอก หนังเหนียว
เห็นบ่
รุ่นนี้ยุงไม่กินจ้า หมดเลือดแล้วจ้า
ยุงตัวไหนมากิน
สาวนักศึกษา ถ้าว่างๆก็ไปหาหมอเติมเลือดหน่อยนะจ๊ะ เลือดเธอน่ะเหมือนจะหมดแล้วนะ
ไอ้สาวนักศึกษานี่นะ
สาวนักศึกษาไม่อยากลองตกคันเทนาไหม
ปีละเทื่อได้ เพิ่นออกมาแต่เมืองแต่นาน่ะ ปีละเทื่อก็เลยพาเพิ่นไปหา
ดูแล้วไม่สนุกหรอก
นานๆทีเห็นเพิ่นได้เนาะ
เออ
ไหน
นี่ไงก็จะฮอดแล้วไง นั่นไงป้าบัวแล่นแล้ว
เอ้า เขาวิ่งทำไมน่ะ
เขาก็วิ่งเลย กลัวเห็ดมันจะวิ่งหนีไง ก็ต้องวิ่งไปก่อน
เห็ดมัน
เห็ดมันเป็นดอกยังไง
สาวนักศึกษาไง ฮะ
เห็ดมันละลีด้วยเหรอ เป็นยังไง
นี่แน่ใกล้เลย เราก็จะหา เราก็จะเอาหัวมุดเข้าไปในกอไผ่เลย
เอาไปนู่นบ่
เอาไปไหนล่ะ นี่ไง
ไม่ไปนี่ล่ะ นี่มา
อ๋อ
ตรงไหน
ลืม ลืม
นี่มาดูนี่ นี่มาเร็วๆ
จ้า ทีมงานหาเห็ดปวก
กลับดิล่ะ
สบายดีรอบ
ต้องลอยสิ ระวังเขย่งตีนไว้นะ เดี๋ยวส้งจะเปียก เนี่ย เธอเบิ่งสันเป็นตัวอย่าง ฉันไม่ย่างข้ามอย่างนั้นนะ ฉันกระโดดเลยนะ เนี่ย ว้าย ฉันโดดข้ามจนหีฉีกพุ้นแล้ว นี่ไง นี่ไง เธอมาเบิ่ง นี่ไง พ่นกระดอกอยู่เนี่ย
ไหน
นี่ไง พ่นพิลีอยู่เนี่ย สองเลย นี่เห็นไหม
ไหน
นี่ไง นี่ไง ตาแตกไม่มื่นเหรอ
อ๋อ ไอ้นี่เหรอ
นี่ เนี่ย สามเลยแล้วเนี่ย
เอาใช้ละเสียม
สี่แล้วเนี่ย เนี่ย ห้าเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม สาวนักแสดงสุดเซิง เธอไม่รู้เหรอ มีอะไรได้ เออ บอกขึ้นมาเบิ่ง โอ้ย สาวนักศึกษาอะไรตาแตกไม่มื่นเหรอ ไม่เห็นรุ่งเหรอ
ไม่เห็นรุ่ง โอ้ย ป้าบัวตกน้ำเกือบไหลอ่อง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 
เธอเห็นไหมเนี่ย
พี่อ้าย
เกิบ เอาเกิบให้แน่ พี่พรอย่าเพิ่งเก็บนะ เอาไว้ให้ถ่ายสาวนักศึกษาเขาก็มาทัศนศึกษานี่ไง นี่ไงพ่นพิลีอยู่ขึ้นเมืองฟ้านี่นะไม่ใช่ไหม
แม่น
โอ้ยวันนี้โชคดีนะเธอนะ โชคดีนะเนี่ย ที่มาแล้วได้พ้อน่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ ถือว่าเธอโชคดีแฮงนะ เข้ามาเคอะ
อุ๊ย ทำไมมันเป็นจุ่มเจ๊
โอ้ย จุ่มเจ๊ใบ เธออยากนั่งใช่ไหม เธอเห็นแบบนี้แล้ว
จะนั่งม่วนเนาะ
ฉันจะงัดให้นี่นะ แล้วก็จะเอาเสียมไง่ขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ไง่ฮอดเมืองพญานาคคุณเลย เห็นไหมจุ๊ย
ดอกงามเลยเนาะ
อ๋อ
นี่ไง เห็นบอก อุ้ย เนาะ มันก็ยัง
อันนี้เหรอที่เขาเรียกว่าเห็ดน่ะ
ใช่แล้ว นี่แหละเห็ด
ตายแล้ว
เห็ดปวก อันนี้น่ะน้ำลายปวก ใช้เอามานะแม่กระต่า
เอามากระต่าเฮ้ย
ไหนนะ
นี่ไง
ทำไมเธอตาดีแท้
โอ้ย ฉันตาหากินเนาะ ฉันปกติฉันก็หมานแต่น้ำหมูนะ
กำลังปีปลาขึ้นมาเนาะ
เฮ้ย ตัวเหยียบมันเห็ด
เอ้ย มันเหยียบ
โอ้
โอ้ย ทางพี่ก็มีน่ะ
ทางพี่ก็มี ใช่ ทางพุ้นก็มีนะ มีหลาย โอ้ โอ้ย โอ้ หัวเข่าข่อย
ไข่แตกเลยบัดนี้
เห็ดขีด
อีหยัง มันตึงแม่เลยนะ คือตอบเพกพี่น้อง
นี่ นี่ นี่
โอ้ย เธอนี่แน่ หัวย่อร้อนปั้นเลย เห็นไหมเนี่ยนะ โอ้ย ใครทำนี่หัวย่อร้อนปั้นเลย
ผู้ออกวังนึง
เธอเท่า เธอ
นี่ เอาแม่เนาะ
สาวนะ
นี่ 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 ถ้าใครเหยียบนี่ นี่ใครเหยียบนี่
หัวย่อร่อนป้อนเลยเห็นไหม โอ้ย เอ้ย กำลังพ่นปีลีขึ้นเบื้องฟ้าเนาะ อุ้ย สองนะเอ้ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
มันกำลัง
อู้รู้นี่หัวนี่ยังไงโปรอยู่นี่ โอ้นี่สร้างนี่นะ เอ้ยพี่
โอ้ย พี่เด้ นี่ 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 โอ้ย พี่ พี่ พี่
บ่มีไผ ดอกเดียวเฮ้ย สอง
นี่เด้ สอง หนึ่ง สอง
อันนี้เอาทอนมันสิ
อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ เอ้ย มันจะเสียไปไหน มันจะมุด วันนี้มันมาขึ้นโผล่หัวขึ้นมาเยี่ยมชมสาวนักศึกษานะจ๊ะ
จะจิ้มดูสิ
โอ้ย วันนี้เราจะเป็นไทยนะจ๊ะ ทุกคน
โอ้ย ทำไมมีดมันอ่อน
แต่มันจะตกลาวหน่อยนะ ไม่ว่ากันเด้อค่ะ
เสียมตีละ อ๋อ มันอ่อน
เนาะ
เอาก็ซื้อ
จิ้มบ่ได้ มันอ่อน
สิจบคลิปเลย
อู้ สองเลยนะ มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ดอกนี้งามเลยเนาะ
เอ้ย เธอ
สาม
อุ้ย สามเลย ดูเห็นไหม สาม ไอ้ย มันจะมุน
ค่อยจิ้มเอาเว้ย
อ้าว ทำไมมันเด้งล่ะ
อะไร
นี่ค่อยจิ้มอันนั้น งามจ้ะพี่น้องเอ้ย
นะ เนาะ กำลังพ่นอหลีได้ อุ้ย สาวนักศึกษาเนี่ย เธอโชคดีนะ มาแล้วก็ได้พ้อเลยเนาะ ไหน สองอันใช่ไหม ได้เลยเว้ย
เฮ็ดจูบุ
สองหรือสาม
สอง เอ้ย สาม
อ่ะ หมดเลย
สามดอก
ใส่
เอาบ่แม่น
งามแท้ บ่เบิด
นี่ ดอกนี่ก็หัวหย่อหล่อนตอด
ขายาวหรือขาใหญ่เลยเอื้อยบัว
ไป มันอยู่ในดินทราย มันอยู่ดินทราย
หมดแล้วเหรอ
เบิ่งให้
จะเบิ่งให้
สุดยอด
เบิ่งให้ดู
โอ้ย หัวย่อร้อนป้อนเลยแหละ
เอามาเลย เดี๋ยวฉันจะเบิ่งให้ ฉันรู้แล้วว่ามันเป็นแบบไหน
โอ้ย
อันนี้เด้อเฮ้ย มีอยู่
นี่เองเห็นบ่ เองตัวอย่าเผาเก็บได้นะ เองไปกวาด
ไหนแหละหัวพ่นจุลีในนี้นะ เอาแล้วเหรอ นี่ไง
ใช่คือ
เอาแต่ว่า
ดอกเดียว โอ้ สองอันเฮ้ย มันกำลังออก สาม สี่พุ่น พี่
ฉันรูปเบิ่ง
โอ้ย น้องมันกำลังพ่นปิลีอยู่ โอ้ย เห็นไหม
วันนี้เปลี่ยนมือเก็บ
นี่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
กำลังพ่นนี่พี่น้อง
โอ้ย หมุนแล้วเฮ้ย
โอ้ย ทำไมเธอตาดีแท้
โอ้ย ฉันก็เนาะ ฉันก็ได้ประสบการณ์แล้วไง
หัวส่องขยาย ให้น้องเพิ่นเก็บแน่
โอ้ย นางก็เห็นแล้ว
นี่ นี่ นี่
ดอกใหญ่
น้องเหรอนั่นนะ
ให้น้องเพิ่นเก็บเนี่ย น้องเพิ่นบ่เคยเก็บ
นี่ก็แม่น อุ้ย นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น อุ้ย นี่แม่น
อุ้ย น่าหลายอันเติม ป้าเต็มฮูจิหล่อเลย
อ่ะ มันออกได้
ตายแล้ว เออ ออกมาในฮูขุมเนาะ
ตายแล้ว
ปี๊ด
ในฮูก็ออกนะนี่
ออกในฮูก็ อ้าย บนนี้นี่
เออ
อุ้ย นี่บนนี้กำลังแตก มันเยอะมันยะเลยนะทุกคน
พี่น้องมึงเนี่ย
อติโต ปฏิโต ปฏิเท เถนา ปฏิฐาฐาโน
โอ้ย
หลายหลายมา
อย่าเว้าแฮง อย่าเว้าแฮง เดี๋ยวคนมาเลี้ยงงัว
เจ้าบ่ได้เอามีดจะมาบ่
จ้า ไปเบิ่ง ไปเบิ่งลาดลาวไว้แล้วผิวปากมาเด้อ อุ้ย พี่น้อง มึงเนี่ย หักยาวๆ เลยนะ นี่ไงหนู
โอ้ย
หนู เออ นี่ไง
โอ้ย
เราไง่ขึ้นมา มันก็เสียงโพโว้ขึ้นมาอย่างนี้เลย โพโว้อย่างนี้เลยนะ
อย่าเอามาใกล้สิ
เธอเสียวเหรอ ไหน
ก็มาเห็ดโพโวอยู่เนาะ
ใช่ มันจะเสียงโพโวขึ้นมาเลยนะ เขาก็งัดปวด โอ้ย นี่ทำไม
โอ้ย ทำไมมันออกอยู่ในขุมก็เป็นเนาะ
อ๋อ ออกในขุมนะ ขุมแมงจีหล่อนะเนี่ยนะ
เอาแม่ เอานี่ เก็บมาที่เอาน้ำลายนี่
โอ้ย อย่า โอ้ยเนาะ อย่าฟ้าว
เอาเบิดแล้วบ่แถวนี้
เฮ้ยพร ได้จังเบิ่งพี่น้อง
เจ้าก็ไง่ทั้งพุ่นตีมันบ่ค่าหัก
ข้างล่างเพื่อนคอยนี่
เราต้องใจเย็นๆ ค่ะ เราไม่ได้รีบร้อน ไม่มีใครมาญาติเราหรอก เนาะ อย่าฟ้าวเหยียบไปทั่วทีปนั้นน่ะ
มาญาติไปสิเอานะ
ไปเบิ่งสิ
แม่นบ่
ง่ายแล้ว
ยัง
เออ เบิ่ง
ติดตามคลิปหน้ากันละกันพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมและขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะพี่น้อง ว่าจะเป็นช่องใหม่ช่องเก่านะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ นี่เขาก็ลงมา เออ